ไม่ต้องทำรอก่อน
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ
ดูเออเดินดู
วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะครับ อิงสวัสดีค่ะ
ป้าป้า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่เราเราเหลือต้นกล้านี่มันใช้ใช้ได้ไหมนี่
แม่มดิบแล้ว
ไหนเด็ดตรงไหน
เนี่ย
เออ ต้องเอาเอากระถางเก่ามาใส่มาใส่ต้นกล้านี้นะครับ ต้นกล้ามันเหลืออยู่นะครับ
เหลือ
เสียดายมันเสียดายมันก็ปลูกไว้เผื่อ
เหลือได้งานนะ
ค่ะเผื่อเผื่อไม่ได้กินค่ะปลูกไม่ได้กินนะคะ มาอีกก็เอากระถางนู้นมาอีก กระถางเก่ามัน เอามาคว่ำเลยเทออกเลย
นี่เหรอ
ใช่เทเราออกแล้วเอาหญ้าออก
นี่เหรอ
เอาเอาลงมาก่อน ลงมาคว่ำ คว่ำตรงกลางนี่ตรงกลางตรงออมยืนนี่ เอามาทีละน้อย มานะครับนี่เราจะมาเริ่มตรงนี้แล้วนะครับ
วะ นี่เอง
ปลูกผักยามเย็นนะครับ ก็ก่อน จะมืดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละน้อยทีละน้อย ที่เอาดินนี้ใส่ด้วยดิน ดินใหม่ใส่น้อยนึง
พ่อมาเลย
แต่มันเปื้อนนะ
หนึ่งสองสาม
เออ ทำไมมีรูขาดวะ
หวั่นแล้วเนี่ย
มีรูด้วย
ว้าย
ดินใหม่ด้วย
จะพึ่งนะเว้ย
ดินมันมีปุ๋ยอะไรใช่ไหม มันมีกลิ่นปุ๋ย ตัวนี้ก็จะปุ๋ยเยอะ
แหละ
ปุ๋ยเยอะหน่อย ตัวนี้ปุ๋ยเยอะหน่อย
เก่งมาก
อันนี้เอาหญ้าออกกันได้นี่หญ้าออกมัน หญ้าเก่านะครับ ออกเลย เสร็จว่าจะพืชเอาออกนะครับ
ถ้าเอา
นี่เห็นไหมหญ้าเต็มไปเห็นไหม
เออ เจ็ด
คว่ำออกคว่ำออกมา
พ่ออันเก่าๆนี่
เอาออกมาให้หมดเลยทิ้งหมดเลย
พระ พระ
ค่ะ
นี่นี่นี่พ่อ
นี่เราจะเอาหญ้าออกให้หมดเลยนะครับ
พ่อ
อ่ะโอ้เต็มเลยหญ้านี่
อืม
ดึงแบบนี้
นี่
อ่า เอาเอาเอาอันนี้เรียงไว้ก่อน เรียงไว้ข้างนู้น อ่าเรียงไว้เสียบตูดไว้
เลี้ยเอาไว้ปลูกผักใช่ไหม
ค่ะเราจะปลูกเหมือนเดิมนี่แหละ ที่เราจะมาปลูกกันวะมาเรามาปลูกเป็นตัวอย่างกันมา สักอันสองอันกันมาออมมา ไปไหนละ เอา ปลูกก่อนนะครับ
เออ
นี่แล้วก็ดินเก่านะครับแล้วก็
เอามาเลย
ใส่เข้าไปใหม่นะครับ
เอากระถางมาหน่อย
เปิบ เอาเอามาปลูกกันเนี่ยมา เสร็จแล้วก็เอา
งอก่อน
เอาหญ้าใส่หน่อยนึง มีหญ้าใส่หน่อยนึงนะครับ ใส่เข้าไป
พอตัวอะไร พอเม็ดอะไร
ฮะ
เม็ดอะไร
เม็ดดิน เสร็จแล้วก็เอาต้นผักใส่เข้าไปนะครับ
เราจะเละไหม พ่อนี่ดิน
เออ โอ้ยมันจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย เสียบไปก่อนเผื่อได้กินนะครับ
โอ๊ย มือเปื้อนเลย
มือเปื้อนเลย เอาเอาไปโชว์ดิออมยกไปโชว์ดิ นี่เสร็จแล้วอันหนึ่ง เอายกไปโชว์กล้องดิ ให้ท่านผู้ชมดูดิ เอาไปใกล้ๆได้ไหมไปใกล้ๆได้ไหม
ท่านผู้ชมเราดูทางที่เราทำตะกี้นี้
เออโอเคเอาไปให้พี่อิงตั้ง หน่วยให้พี่อิงตั้งข้างบนไป ปลูกที่เดิมเอาไว้ที่เดิมอิง อิงอิงเอาไว้ให้เอาเลี้ยงไว้ให้น้องหน่อย เลี้ยงไว้ริมสุดเลย
นี่เหรอ
เออเลี้ยงไว้ตรงริมสุดข้างแรกเลย อ่านะครับวันนี้ก็มาปลูกผักนะครับ
อันแรกนี่เหรอ
วันนี้ปลูกน้องปลูกเป็นตัวอย่างก่อนนะครับให้ ให้ดูหนึ่งหนึ่งกระถางนะครับที่เหลือเราก็จะลุยต่อ
กระถางสองอันก็ต้อง
ว่ากระถางนะครับน้องออมโชว์แล้วนะครับ
ปลูก เสร็จแล้ว พระอภัยชยูหนูเลย
เอาย่าไปก่อน ย่าไปก่อน กดทำไมให้มันแน่นทำไมเนาะมันจะ ไม่โตเลยมันแน่น
ให้มันโตโต
ดิน ดินมันแน่นมันจะไม่โตนะครับ
ก็รดน้ำไง
เออรดน้ำมันจะแน่นเลย
กระถางสองกระถางเนี่ย
นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ นี่เอาตัวนี้ นี่มันเอาตัวนี้ตัวนั้นเอาไว้ก่อน
เตรียมให้เสร็จแล้ว
คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่ทุกกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะ ได้ไหม ขอบ คุณค่ะ
บ๊ายบาย